มา ตอนนี้นะครับ คลิป Bloxfruit EP ที่ 11 แล้ว ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 คลิปเนี้ยนะครับ เราตอนเราอยู่ เกาะนี้ใช่ไหม ตอนเราบิน ไปผมแวะสุ่มผลใช่ไหม แล้วผมได้ผลไฟ ซึ่งเป็นผลที่ดีมาก ฉะนั้นเดี๋ยวเราขอสุ่มผลอีก แต่เราขอเก็บผล เพราะเราจะเก็บ mastery ผลไฟให้ได้ครบก่อน ซึ่งคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะฟาร์มให้ถึงเลเวล 200 ฉะนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลย set home point ทำไมตอนนี้ นี่ รับ quest Sky Bandit มา ง่ายๆ มีท่าบินอยู่ เราเพิ่งรู้ ท่าบินไฟไฟเนี่ย เฮ้ย เจอร้านค้าตรงนี้ด้วย ขอไปดูสักหน่อย คุณต้องการอะไร นั่นไง คุณยังไม่พร้อมนะพวก อย่าลืมนะ การใช้ท่าไฟไฟเนี่ย จะต้องใช้เมื่อ mastery นะครับ ครบ เมื่อพลังงาน 100 ขึ้นไป มีครบ 4 ตัวพอดีเลย เราจะใช้การโจมตีระยะประชิด เพื่อให้มันรวมกัน นี่ทุกคนดูนะ การจัดการสกายแบนดิตไม่ยาก คืออะไร นี่ผลไฟง่ายๆ Blox Fruits ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วย ได้แล้ว ความชำนาญอยู่ที่ 51 เราสามารถใช้ท่าใหม่ได้เลย ต่อไปเหมือนเดิม โจมตีระยะประชิด มา เรามีดาบ 3 เล่มอยู่ มา นี่ไง skill C มันเป็นแบบนี้นี่เอง นั่นไง เราให้มันรวมกัน แล้วเราก็ค่อยโจมตี ได้แล้ว154มา เดี๋ยวมา เหมือนเดิมรับ quest ไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ต้องยุ่ง อันนี้เป็นเกาะสกายเบียร์ชั้น2เราต้องใช้ท่าบินไป ซึ่งวิธีการใช้ท่าบินนะครับ เราก็จะต้องกดค้างไว้ กดตรงส่วนไหนก็ได้ แล้วเราก็ค่อยใช้ นี่มารับ quest เหมือนเดิม จนกว่าจะถึง175มา ตอนนี้ผมเลเวล175แล้วนะครับทุกคน ฉะนั้นนะครับที่เราจะอัพก็คือค่าพลังผลปีศาจ นี่ทุกคน อัพให้เต็มเลย เพราะจนตอนนี้นะครับผลปีศาจเลเวล347แล้ว และตอนนี้นะครับความชำนาญของเราก็อยู่ที่104ซึ่ง skill ใหม่ skill C ความชำนาญ50ก็คือนี่ แล้วก็ skill V นี่ อันไหนหนักกว่ากัน ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวไปรับ quest ต่อไป ซึ่ง quest นี้นะครับต้องระวังให้ดี เนาะเพราะตอนนี้เราก็เลเวลเท่าๆกัน ดูนะ เราจะเอาตัวรอดยังไง เก็บหีบก่อน ตอนนี้เราได้943มีสมผลด้วยนะคลิปนี้ 450,000ดิมา Dark Master ให้มันรวมกันก่อน โห ตีแรงเหมือนกันนะ นี่ทุกคนดูนะ เรา อุ้ย เร็วดิ เร็วดิ โอ้โห นั่นไง มันเหลือแค่นี้ก็หมดแต่หยุดเนี่ยแหละ โอ้โห ตายนี่ต้องไปเกิดข้างบนเลยนะ ดีนะตัวนี้ไม่มี skill อะไร ไม่เหมือนบูทหรอก อีก4ตัว มา นั่นไง มัวแต่หยุดดีนัก <laughs> นี่ทุกคน นี่ตายแล้ว มา เดี๋ยวต่อ มันไม่เพิ่ม มา เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆแหละทุกคน ได้ผลไฟความชำนาญ106แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี มา รับ quest แล้วก็ไปต่อ ตอนนี้นะครับเลเวล190เราต้องไปเกาะคุกนะครับทุกคน ซึ่งเราได้ทำ quest Dark Master เป็นที่เรียบร้อย เราจะใช้ท่าบินเนี่ยแหละ ขอร้องเถอะ อย่าเพิ่งตกข้างทางก็แล้วกันนะ เพราะเราใช้ผลปีศาจเราเล่นน้ำไม่ได้ ข้างหน้าเกาะอะไร เดี๋ยวเราจะ แวะสุ่มผล แล้วพอดีเลยเกาะ jungle เดี๋ยวเราจะไปเกาะคุกแล้วนะ เราได้เชิญวันนี้มีกีฬาสี26 26กีฬาสี ได้เชิญธงด้วย แล้วเราก็ได้อยู่วงกองกลาง ห้อง คือ เกาะ jungle จริงด้วย ได้แวะไปสุ่มผลแน่ นี่ไง เราได้สุ่มผล จริงๆด้วย แต่เราก็เก็บอยู่ดีเพราะเราชอบใช้ผลไฟ เราจะฟาร์มให้ถึงเลเวล200แล้วก็จบคลิป จนกว่าเลเวลจะ200เนี่ยเหรอเสียงทุบพื้นทำไมมันดังไปถึง Skywear Blox Fruits กาชา มา เราสุ่มผลดีกว่า ต้องเสีย 53,000 Falcon Fruit Falcon Fruit คืออะไรอะ เก็บแล้วกัน เราไม่รู้หรอก Falcon Fruit คืออะไร เก็บแล้วนะดูดิครับ เราสุ่มได้ Falcon Fruit เดี๋ยวค่อยมาศึกษาอีกทีว่ามันคืออะไร ดีมันมีผลที่ดี ผลไฟ เดี๋ยวไปดูลงเกาะ ปกติก่อนเกาะแรกว่ามัน ใช่ มันดีไหม เราไม่รับผลหมดสต็อกนะ ใช่ไหม เกาะแรกเรา นี่หรือเปล่า อ๋อนี่เกาะ ไปผิดกฎเกาะ ไหน หาทางหน่อย แมลิน ใช่ไหม เกาะ pirate อะอยู่ไหน pirate ก็ต้องอยู่ใกล้กับโจรสลัด ฉะนั้นเดี๋ยวเราหาหน่อย ช่วยกันหา เกาะแรกอยู่ไหนนะ ดูซิว่าผลแฟลคอนมันดีไหม โอ้โห เมื่อไหร่จะหาเจอเนี่ย อ๋อนี่ไง รู้แล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วอ่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ระหว่างแล้ว นี่ไงเกาะนี้ไง เราจะไปดูว่าผลแฟลคอนมันดีไหม ดูซิ มา เดี๋ยวมาศึกษาไปพร้อมกัน ครับ ถ้าผลแพงนี้ก็จะใช้แบบใช้ดีมากอะทุกคน ขายผลปีศาจด้วย ล็อกเก็ต 5,000 สปิน 7,500 เราสุ่มได้ผลอะไรนะ แฟลคอน ทำไมอันนี้ไม่มี แฟลคอน อ๋อนี่ไง ประมาณผลไฟเนี่ยแหละ ก็ใกล้เคียงกับผลไฟ นี่ไงผลแฟลคอน มันหมดสต็อกแล้ว มา อยู่ข้างๆกับผลไฟเลยทีเดียว ฉะนั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางไปเกาะคุก เกาะเลเวล 190 ซึ่งเกาะเนี้ยเมื่อก่อนมันจะไม่มีจุดเบิกเรือ ถูกไหม ช่วยกันหาทาง อ๋อนี่ไง มันอยู่ใกล้ๆกับเกาะข้างใกล้ๆกับเกาะน้ำพุอ่ะทุกคน มันคือเกาะคุก เดี๋ยว EP ใหม่ EP 12 เดี๋ยวค่อยใช้ผลแฟลคอน มันใช้อะไรได้บ้างเนี่ย ผลนี้ อ๋อนี่ไง เจอแล้ว เราเห็นแล้วเกาะคุก นี่ไง ถูกต้อง นี่ไงเกาะคุก เราจะไปเกาะเนี้ยแหละ โอ้ลงน้ำไป ที่อะไร set home point ตรงนี้ แล้วก็ มี quest อะไรบ้าง มี โอ้นี้ quest ของบอสโอ้ ไม่เป็นไรเนาะ รู้ไหมในนี้มันจะมี quest ทั้งหมด2จุด ของเราอยู่นี่ ของเรารับ quest ตรงนี้ ใจคีเปอร์ รู้แล้ว มี Prisoner นี่เลเวล190ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Dangerous Prisoner ก็คือเลเวล210ซึ่งเราจะฟาร์มให้ถึงเลเวล200มา ดูนะ Prisoner เลเวล190ได้ตั้ง550,000นู่น อัพกดปีศาจให้เต็มก่อน400เป๊ะๆถึงไหม อ๋อ นี่ถึงแค่392ตัวนี้ใช้ skill หมัด โอ้ ไม่ดูตามมาตาม ไม่รู้เหรอว่าเรากำลังทำ quest อยู่ นี่ไม่รู้เหรอ A17 แข่งกับเขาเลยไหม ไม่ได้แล้ว เรียบร้อย3ตัว เสียตั้ง190ค่าหัว โอ้ยอีกสองตัว พอดีเลย เป๊ะเลย มา โอ้ อีกแค่ตัวเดียวก็แบบ เควสนี้เสร็จจบคลิปนะ ไม่เอา200และ เดี๋ยวคลิปนาน เราเสียเวลากับอันนี้มา เดี๋ยวเสียเวลากับอันนี้ มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ มันมีจุดตรงนี้อยู่ มันป้องกันไม่ให้เราตาย ฉะนั้นคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย